ก็ดูเอาก็แล้วกัน ข่าวปรับครม.ถึงออกมาไงคะไม่ได้ปรับเพื่อประเทศชาติไม่ได้ปรับเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจหรือแก้ปัญหาประเทศชาติแต่ปรับเพื่อแก้ปัญหาตัวเองและพรรคตัวเองและฝีมือการบริหารลูกสาวตัวเองที่มันไม่ได้เรื่องอะค่ะ
อืม
มีรายงานข่าวเข้ามาโอ้โหเมื่อคืนนี้ว่อนเลยพี่ก้องตกลงว่าเพื่อไทยจะเอาแน่
ครับ อืม
จะเอากลาโหม มหาดไทยกลับคืนไปแน่ๆแต่กระทรวงที่จะเอามาแลกเนี่ยมันไล่เรียงมาตั้งแต่อะไร
มหาดไทย
ศึกษาธิการ
อืม
พาณิชย์หรือสาธารณสุข
อืม อืม
ยังวนเวียนกันอยู่ตอนนี้คุณอนุทินเนี่ยประชุมอยู่ที่เจนีวาแต่ก็คุณแนนบุญธิดาเนี่ยหรือใครต่อใครบอกแล้วยังไม่มีสัญญาณส่งมายังไม่มีอะไรปรับเปลี่ยน
อืม
มาดู ข้อต่อรองกันดีกว่า มันมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าทางเพื่อไทยเอาแน่จะดึงมหาดไทยกลับไปดูแลเองแน่ๆแล้วให้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกและรัฐมนตรี ดิจิทัลเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการมหาดไทยแทนนายอนุทินตามรายงานข่าวบอกว่าจะสลับคุณอนุทินไปเป็นรองนายกและรัฐมนตรีศึกษาธิการ
โอ้โหจากมหาดไทยเนี่ยนะไปอยู่ศึกษาธิการเนี่ยคนละเรื่องคนละเบอร์กันเลยนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณอนุทินรับจริงอะพี่กองจะเป็นไปได้ไหม
เอ อ ก็คงไม่รับง่ายๆมั้งมันก็ต้องต่อรองกันหน่อยนี่พูดในทางการเมืองนะเออโอ้โห
ค่ะ
เบอร์มันคนละแล้วงานมันก็คนละเรื่องเลยเนี่ยนะความสำคัญไม่ใช่ว่ากระทรวงสาธารณไม่สำคัญนะ คือกระทรวงสาธารณเนี่ยมันสำคัญมากแล้วมันทำงานยาก
ค่ะ
นะแล้วในแง่การเมืองเนี่ยมหาดไทยมันก็ใช้จัดนู่นจัดนี่จัดนั่นอะไรได้อะนะอืมอืม
ค่ะ แหล่งข่าวบอกว่าอย่างนี้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยมีการคุยกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยคือจุดยืนเพื่อไทยชัดเจนมากเลยว่าอยากจะยึดเก้าอี้มหาดไทยกลับคืนมาขณะที่ภูมิใจไทยบอกเอางี้ดิถ้าจะปรับครม.น่ะก็แบบ set zero กันไปเลยไหมอ่ะเจรจาโควต้ากับพรรคร่วมรัฐบาลกันใหม่ทั้งหมดเลยหากเพื่อไทยต้องการมหาดไทยก็จำเป็นจะต้องนำกระทรวงที่อยู่ในระดับเดียวกันมาแลกจะได้ทดแทนโควต้าในส่วนของภูมิใจไทยอย่างเช่นเอาพลังงานมาแลกไหมล่ะ
อืม อืม
<laughs> ยืนยันนะคะแหล่งข่าวยืนยันว่าไม่มีการแลกโควต้ากระทรวงมหาดไทยกับศึกษาธิการอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
เราก็ไม่เชื่อนะ
ฮะ นี่แหละคือการเมืองบ้านเรามันก็วนเวียนอยู่แบบนี้เป็นการเมืองเรื่องการต่อรองเรื่องผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ต่อรองกันตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลฟอร์มรัฐบาลนะอ้าว ผมมีเสียงเท่านี้คุณมีเสียงแค่นี้นะ แรกๆก็ต้องยอมเพราะว่าอยากเป็นนายกอยากเป็นรัฐบาล คนเสียงน้อยก็จะมีน้ำหนักเยอะหน่อยหนึ่งว่าเอางั้นถ้า ผมเข้ามาเนี่ยนะให้นี่ผมได้ไหมล่ะเอามหาดไทยเอาไป ตอนนี้พอทำไปทำมาสักเห็นท่าไม่ดีเพราะอะไรเพราะพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยอยากจะโชว์ฝีมือเรื่องเศรษฐกิจตอนแรกใช่ไหมเพราะตัวเองมีโครงการด้านเศรษฐกิจเรื่องเงินหมื่นเรื่องนู่นนี่นั่นแต่พอทำมา2 ปีอ่ะ ปรากฏว่าประชาชนเห็นแต่ขนมจีน น้ำยาไม่มีสักหยดหนึ่งเลยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรแป๊กหมดเงินหมื่นก็แป๊กนะแจกไปแล้ว กี่งวดอ่ะ2 งวดใช่ไหม 2 งวดนะคนแก่คนพิการนะคนอายุ60คนเปราะบาง
สองงวด
หายแวบ ไม่มีพายุหมุนนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป่าพิ้วแค่นั้นแหละไม่ได้หมุนอย่างที่พี่ชัยชุนหวชิระบอกโฆษณาเอาไว้นะครับเงินหายละลายวับไปไม่คุ้มกับที่เสียไปนะครับเรื่อง การค้าอะไรต่างๆก็ไม่ดีกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่มีผลงานมีผลงานเรื่องเดียวคือการโชว์ว่าข้าวเน่ากินได้โดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยแค่นี้เท่านั้นและวันนี้ที่บอกว่าประมูลได้เนี่ยบริษัทที่มาประมูลไปเนี่ยเขาเอาข้าวไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็เงียบหายไป
ค่ะ
สังคมก็ไม่รับรู้จนเกิด fake news ว่าข้าวยี่ห้อนั้นเอาข้าวนี้มาผสมเนี่ยมักเดือดร้อนของคนที่เขาทำธุรกิจที่มันถูกต้องเขาต้องออกมาชี้แจงอะว่าไม่จริงนะข้าวเขาไม่ได้ปนกับข้าวของไอ้โกดังนั่นนะอะไรแบบนี้นะนี่พอแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ไร้ฝีมือ
ค่ะ
นะไม่เหมือนที่คุย ไม่อยากจะให้อายุรัฐบาลจบไปภายใต้คนจดจำว่าไอ้พรรคเพื่อไทยมันแก้เศรษฐกิจไม่ได้นะก็เลยจะดึงกระทรวงมหาดไทยมาโดยอ้างว่าอนุทินเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยแม่ทำไม่ถึงนะทำไม่ถึงต้องฉันเองต้องลูกฉันเองต้องทีมฉันเอง และถามว่าอย่างที่คุณนิพิษบอกอะเทียบฝีมือระหว่างประเสริฐจันทรรวงทองกับอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับ ก็คนละเบอร์กันจริงๆอะนะคุณประเสริฐนี่แกก็เรียบๆของแกไปนะเรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงมาเป็นหมู่
ใช่ ใช่
เดียวดายมาไร้คู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอกาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็น
<laughs>
โอ้วันนี้เจ้าบทเจ้ากลอน
ไม่มีอะไร นะคือแกก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากอยู่กระทรวงดีก็ไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ เหมือนคุณประเสริฐอ่ะแกเป็นลูกน้องคู่ใจคุณทักษิณน่ะเออแกไม่ได้มีสสใน
คือไม่ได้เป็นหัวหน้ามุ้งอ่ะไม่ได้เป็นหัวหน้ามุ้งอ่ะสสทักษิณก็จะชอบคนแบบนี้ไง
กวนเห็นไหมเออ ค่ะ
เพราะว่ามันอันนั้นได้
สั่งได้เออ
ต่อรองอะไรมากไม่ได้นะ
ค่ะ
อันนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็โผคงจะมีออกมาอีกสัก
78โผ
อะไรประมาณอย่างนั้นนะคือไม่ใช่ว่าโผที่ออกมาไม่จริงแต่ว่า
<laughs> ค่ะค่ะ
พอแยบมาปุ๊บมันต้องต่อรองกัน
ใช่
นะภูมิใจไทยก็ถ้าสมมติจะยังอยู่ร่วมรัฐบาลก็ต้องเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ละเยอะอย่างนี้มากเกินไป อย่างนี้คุณทำกับผมแบบนี้มากเกินไป
พี่กองแปลว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าภูมิใจไทยยอมอะค่ะแปลว่าเขาก็ยังไม่พร้อมเลือกตั้งอะนะคะ
คือตอนนี้ยังไม่มีใครพร้อมเลือกตั้งหรอกนะครับมันเอาจริงๆมันก็ยังอีกตั้ง2
อ่า
ปีนะแต่มันสะท้อนว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องบ้านเมืองเลยนะไอการปรับครม.รอบนี้อย่างที่บอกอะ
ใช่ ใช่
เรากำลังมีศึกนอกมาติดพันเนี่ยนะครับคุณมาปรับนู่นปรับนี่ข้างในเนี่ยยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดเลย
อืม
นะครับ